ครับผม
ค่ะเชิญเลยค่ะ
เรียน ผมสวัสดีครับผมเรียนคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านครับผมสถาปัตย์ตัวเจเอ็มนะครับผู้สอนโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดป่าไม้แดงนะครับ วันนี้เป็นผู้นำเสนอโครงการระยะสดใสห่างไกลควันบุหรี่ นะครับซึ่งในวันนี้ก็จะมีน้องๆนะครับสามเณรน้อยนะครับ มาร่วมในการนำเสนอโครงการนะครับ กับ ก่อนที่เราจะเข้าในรับฟังการนำเสนอโครงการนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนำเสนอคลิปวิดีโอ นะครับโครงการในโครงการของเรารณรงค์ไม่สูบบุหรี่ของเรานะครับผม
ค่ะ
การกวาดลานวัดเป็นการดูแลศาสนสมบัติอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งพระภิกษุสามเณรของเราควรปฏิบัติ ว่าแต่เศษบุหรี่นี้มาจากที่ไหน ทำไมถึงได้เยอะขนาดนี้ วัดเป็นศูนย์รวมในการประกอบพิธีศาสนา อีกทั้งยังเป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมของชุมชน ซึ่งผู้คนส่วนใหญ่ที่มาร่วมงานบุญก็หวังจะได้บุญกลับไป ก็มีแต่พวก ที่เข้ามาในงานวัดแล้วสูบบุหรี่ เมื่อสูบเสร็จก็ทิ้งเรี่ยราด ควันบุหรี่นั้นเป็นอันตรายต่อสุขภาพและคนรอบข้าง ส่วนก้นบุหรี่สูบแล้วก็ทิ้งเรี่ยราดสร้างปัญหาด้านความสกปรก แทนที่มาวัดจะได้บุญแต่กลับได้บาป ฉะนั้นทางกลุ่มสามเณรนักเรียนของเราจึงได้เล็งเห็นปัญหาประชุมจัดทำแผ่นป้ายสติกเกอร์ ประชาสัมพันธ์ไม่สูบบุหรี่ในงานบุญ อีกทั้งยังได้ออกไปรณรงค์ประชาสัมพันธ์ในเทศกาลงานบุญวัดต่างๆ ให้พุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงานบุญได้ตระหนักถึงความสำคัญของการไม่สูบบุหรี่ ดังคำที่ว่าสูบบุหรี่ในงานบุญอาจทำให้คุณได้บาป
ปิดกล้องนะครับ ครับผมสำหรับคลิปที่จบลงไปแล้วนะครับ เป็นคลิปในการรณรงค์ไม่สูบบุหรี่ของ โครงการของเรานะครับ ก่อนที่ เราจะเข้าสู่ในกระบวนการนำเสนอนะครับ ขออนุญาตเปิดสไลด์นะครับ นะครับก่อนอื่นต้องขอแนะนำโรงเรียนก่อนนะครับผม ว่า โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดป่าไม้แดงเนี่ยครับ เป็น ตั้งอยู่ที่ วัดป่าไม้แดงนะครับตำบลหนองบัวอำเภอไชยปราการจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จัดการเรียนการสอนในระบบ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะครับ ผู้ที่เข้ารับการศึกษาในสถานศึกษาแห่งนี้จะต้องถือเพศบรรพชิตบวชเป็นสามเณรนะครับ มีอายุ ระหว่าง 12 ปีถึง 20 ปีนะครับ จุดเริ่มต้นของ ปัญหาการให้บริการทางสุขภาพ ในช่องปาก ในพื้นที่นะครับ ซึ่งมีการให้บริการในโรงเรียน สังกัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสังกัดโรงเรียนเอกชน แต่มีโรงเรียนประเภทหนึ่งที่ถูกละเลยไปก็คือโรงเรียนพระปริยัติธรรม ซึ่งโรงเรียนพระปริยัติธรรมนั้นอยู่ในสังกัดมหาเถรสมาคมนะครับ ข้อมูล จากข้อมูลด้วยเหตุนี้นะครับ สุขภาพช่องปากของสามเณรในโรงเรียน จึงถูกละเลย ทางทันตบุคลากรจากโรงพยาบาลชัยปราการ จึงเริ่มเห็นความสำคัญ และดำเนินการตรวจสุขภาพช่องปาก รวมทั้ง สำรวจพฤติกรรมช่องปากในปีการศึกษา 2562 และได้คืนข้อมูลสำรวจดังกล่าวให้แก่โรงเรียน ซึ่งพบว่า สามเณรนักเรียนมีฟันผุ ถอนอุดอยู่ในระดับปานกลางเฉลี่ย 4.1 ซี่ต่อคนนะครับ มีเหงือกอักเสบอยู่ในระดับปานกลาง และมีผู้ที่เคยสูบบุหรี่และสูบบุหรี่มาจนถึงปัจจุบัน รวมมากถึงร้อยละ 43.7 ด้วยปัญหาสุขภาพในช่องปากที่สำคัญในโรงเรียนคือพฤติกรรมการสูบบุหรี่ของสามเณร เพราะเป็นปัจจัยเสี่ยงของโรคมะเร็งในช่องปากและโรคทันตวาริทันอักเสบ ด้วยเหตุนี้โรงเรียนจึงเริ่มตื่นตัวกับพฤติกรรมการสูบบุหรี่ของสามเณรนักเรียน ดังนั้นทางโรงเรียนและทันตบุคลากรจึงได้ร่วมการจัดทำโครงการปริยัติสดใสห่างไกลควันบุหรี่ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ของโครงการนะครับของโครงการโดยมีวัตถุประสงค์ของโครงการเพื่อให้สามเณรนักเรียนเกิดการตระหนัก รู้ อันนำมาซึ่งการลดละเลิกบุหรี่ 2นะครับเพื่อให้เกิด สิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการไม่สูบบุหรี่ในวัดและโรงเรียน โดยโครงการนี้ไม่ได้เพ่งเล็งสามเณรที่สูบบุหรี่แต่มุ่งเน้นสร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการไม่สูบบุหรี่ นะครับจาก การดำเนินงานในโครงการนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ สามเณรนะครับได้มา ร่วม รายงานในส่วนของกิจกรรมในการ ทำโครงการนี้นะครับผมเดี๋ยวนิมนต์สามเณรอภิวิทย์บุญกุ้งครับ
ครับ ในส่วนกิจกรรมที่โครงการได้ดำเนินโครงการไป มีทั้งหมด 7 ขั้นตอน คือขั้นตอนที่ 1 ก่อตั้งกลุ่มแกนนำประกอบด้วยสามเณรแกนนำจำนวน 11 รูปและครูจำนวน 2 รูปคน ขั้นตอนที่ 2 เตรียมความพร้อมเกี่ยวกับ Photo Voice ในกลุ่มแกนนำเพื่อให้กลุ่มแกนนำเข้าใจกระบวนการ Photo Voice โดย Photo Voice คือสื่อภาพถ่ายอย่างหนึ่งที่สามารถสะท้อนและเปิดเผยให้เห็นสภาพที่แท้จริงของสังคม ที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน สามารถจุดประกายให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ขั้นตอนที่ 3 การจัดกิจกรรม Photo Voice ในหัวข้อบุหรี่ในวัดโรงเรียนและชุมชน โดยการใช้ Photo Voice ทำให้เกิดการสร้างหลักฐานเชิงประจักษ์จากภาพถ่ายร่วมกันอภิปรายภาพทำให้เกิดการตระหนักรู้ว่าพฤติกรรมการสูบบุหรี่เป็นปัญหาสุขภาพในสามเณร ทางกลุ่มแกนนำจึงร่วมกันคิดหาแนวทางแก้ไขปัญหา ด้วยการจัดกิจกรรมรณรงค์การไม่สูบบุหรี่ขึ้น จากกระบวนการ Photo Voice จึงนำไปสู่ขั้นตอนที่ 4 คือการวางแผนการจัดกิจกรรมการรณรงค์ไม่สูบบุหรี่ ขั้นตอนที่ 5 การจัดกิจกรรมการรณรงค์ไม่สูบบุหรี่จำนวน 7 กิจกรรม โดยเริ่มจากกิจกรรมที่ 1 การออกแบบโลโก้โครงการ ป้ายและสติกเกอร์รณรงค์ ซึ่งป้ายและสติกเกอร์ที่ได้มาให้ความรู้สึกแตกต่างจากป้ายหรือสติกเกอร์ห้ามสูบบุหรี่ที่พบเห็นโดยทั่วไป เพราะสิ่งที่เราทำเองและมีโลโก้ของเราทำให้รู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของมีความภาคภูมิใจ จากโลโก้ของโครงการจะเห็นว่าเป็นรูปสามเณรพนมมือที่มีสีส้มและสีขาวสำหรับสีส้มแสดงถึงการเป็นนักบวชในพระพุทธศาสนา ส่วนสีขาวแสดงถึงความบริสุทธิ์ในศีลของสามเณร นอกจากนี้ในโลโก้ยังมีรูปวอแหวนสองตัวหันหน้าเข้าหากัน ซึ่งวอแหวนหมายถึงวัดอันเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน นอกจากนี้ยังมีรูปโรงเรียนอยู่ตรงกลางโลโก้ โดยโรงเรียนดังกล่าวคือโรงเรียนพระปริยัติธรรมนั่นเอง กิจกรรมที่ 2 ติดป้ายและสติกเกอร์ภายในวัด ร่วมกับแจกสติกเกอร์ในงานบุญ รวมทั้งทำคลิปรณรงค์การไม่สูบบุหรี่ในงานบุญ ดังคลิปที่ได้เปิดไว้ข้างต้น สาเหตุที่ดำเนินการรณรงค์การไม่สูบบุหรี่ในวัดและชุมชนร่วมด้วย เนื่องจากในกิจกรรม Photo Voice พบว่าภาพการสูบบุหรี่ในวัดมาจากญาติโยมนำบุหรี่มาสูบในงานบุญ รวมทั้งในการรณรงค์การไม่สูบบุหรี่ในโรงเรียน จะใช้แนวคิดในเชิงการมองชุมชนเชิงบวก ที่ไม่เพ่งเล็งและกล่าวโทษผู้สูบบุหรี่ อันจะทำให้ไม่เกิดแรงต่อต้านจากสามเณรที่สูบบุหรี่ในโรงเรียน ดังนั้นก่อนที่จะดำเนินการจัดการเกี่ยวกับการสูบบุหรี่ในโรงเรียน จะเริ่มต้นในวัดก่อน เพื่อให้เกิดภาพที่กลุ่มแกนนำเป็นตัวแทนการรณรงค์ในภาคสังคมวงกว้าง ไม่ได้เพ่งเล็งไปที่สามเณรในโรงเรียนเท่านั้น กิจกรรมที่ 3 อบรมสามเณรนักเรียนในโรงเรียน เรื่องในหัวข้อโทษและภัยของบุหรี่และควันบุหรี่มือสอง กิจกรรมที่ 4 การประกวด Photo Voice การสูบบุหรี่ในสามเณรทั้งโรงเรียน กิจกรรมที่ 5 ค้นหาพื้นที่เสี่ยงบริเวณโรงเรียน และจัดกิจกรรม 5 ส กิจกรรมที่ 6 ติดสติกเกอร์ ติดป้ายภาพ Photo Voice ของแกนนำและนักเรียน บริเวณจุดเสี่ยง และบริเวณโดยรอบของโรงเรียน กิจกรรมที่ 7 การจัดกิจกรรม Walk Rally รณรงค์การไม่สูบบุหรี่ โดยประกอบด้วยการจัดกิจกรรม 4 ฐาน คือ ฐานที่ 1 ฐานสัญลักษณ์ห้ามสูบบุหรี่ ฐานที่ 2 ฐานบุหรี่และโควิด ฐานที่ 3 ฐานอบายมุข 6 และฐานที่ 4 ฐานสามัคคีเขียนคำ เมื่อจัดกิจกรรมรณรงค์เสร็จ จึงดำเนินการในขั้นตอนที่ 6 คือสำรวจพฤติกรรมการสูบบุหรี่ของสามเณรในโรงเรียน หลังจัดกิจกรรมการรณรงค์ ขั้นตอนที่ 7 กิจกรรมการสรุปผลและวางแผนการดำเนินโครงการอย่างต่อเนื่อง ในโครงการนี้มีนวัตกรรมเด่นคือ ป้ายรณรงค์การไม่สูบบุหรี่ จากภาพ Photo Voice และคลิป รวมทั้งสติกเกอร์รณรงค์การไม่สูบบุหรี่ ต่อไปผลลัพธ์เชิงประจักษ์จะขอนิมนต์สามเณรอาทิตย์สมมาตรมานำเสนอสไลด์นี้นะครับ
ครับเรามาดูผลลัพธ์เชิงประจักษ์นะครับ ในโครงการนี้มีผลลัพธ์เชิงประจักษ์ที่ดีทั้งในเชิงปริมาณและในเชิงคุณภาพนะครับ ในด้านผลลัพธ์เชิงปริมาณนะครับสามเณรแกนนำได้ทำการสำรวจพฤติกรรมการสูบบุหรี่ของสามเณรนักเรียน พบว่าหลังทำโครงการสามเณรนักเรียนเลิกสูบบุหรี่ร้อยละ 9.1 นะครับ ลดปริมาณการสูบบุหรี่ร้อยละ 72.7 ก่อนทำโครงการมีการสูบบุหรี่เฉลี่ย 5.3 มวนต่อวัน ส่วนหลังทำโครงการมีการสูบบุหรี่เฉลี่ย 2.6 มวนต่อวัน ทั้งนี้ไม่พบผู้สูบหน้าใหม่เลยนะครับ เรามาดูส่วนผลลัพธ์เชิงประจักษ์ในเชิงคุณภาพนะครับ จากการที่สามเณรแกนนำทำการสัมภาษณ์เชิงลึกพบว่าสามเณรนักเรียนนะครับ เกิดการตระหนักรู้ต่อพฤติกรรมการสูบบุหรี่ ก่อนจัดโครงการสามเณรหลายรูปนะครับ มีแนวคิดว่าการสูบบุหรี่เป็นเรื่องของส่วนบุคคล หลังจากจัดโครงการแล้วสามเณรนักเรียนมีความรอบรู้มากขึ้นว่าควันบุหรี่มือสองสามารถก่อให้เกิดโทษต่อคนรอบข้างและสังคมนะครับ ด้วยความมีจิตสำนึกต่อสังคมทำให้สามเณรหลายรูปลดปริมาณการสูบบุหรี่ลง หรือบางรูปเลิกสูบบุหรี่ไปนะครับ นอกจากนี้ยังจัดสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้เอื้อต่อการไม่สูบบุหรี่ เช่น การจัดกิจกรรม5 ส.ในพื้นที่เสี่ยง และการติดป้ายสติกเกอร์รณรงค์ไม่สูบบุหรี่ทำให้สามเณรหลายรูปสูบบุหรี่ลดลง หรือเลิกสูบบุหรี่ไปนะครับ อันนี้คือผลลัพธ์ในเชิงประจักษ์นะครับ ต่อไปนี่ผมจะนิมนต์สามเณรสุภาพศิลาอ้ายนะครับ
สิ่งที่สามเณรแกนนำเกิดการเรียนรู้และพัฒนา จากการเข้าร่วมโครงการส่งผลให้เกิดกระบวนการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง ในสามเณรแกนนำในหลาย ๆ ด้านได้แก่ 1. การพัฒนากระบวนการคิดวิเคราะห์และสังเคราะห์ 2. การพัฒนาทักษะด้านการวางแผนและการทำงานอย่างเป็นขั้นตอน 3. การพัฒนาทักษะด้านการศึกษาหาความรู้และทำความเข้าใจเกี่ยวกับสูบบุหรี่ด้วยตนเอง 4. การมีความกล้าแสดงออกและกล้าแสดงความคิดเห็น 5. การเกิดทักษะในด้านการพูดและการสื่อสาร 6. การพัฒนาความเป็นผู้นำ และ 7. การเกิดทักษะในการทำงานเป็นทีมโดยเฉพาะอย่างยิ่งทักษะในการประสานงานร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งองค์กรภายนอกและชุมชน การเกิดการเรียนรู้และพัฒนาตนเองดังกล่าวทำให้สามเณรแกนนำรับรู้ว่าตนเองมีศักยภาพในการขับเคลื่อนสุขภาพของตนเองและสุขภาพของสามเณรในโรงเรียน รวมทั้งเกิดการรับรู้ว่าแกนนำแต่ละคนมีศักยภาพที่แตกต่างกันไป ทุกคนเกิดการพัฒนาทักษะในด้านต่างๆ จากการทำกิจกรรม นอกจากนี้สามเณรแกนนำยังเกิดการตื่นรู้ว่าการทำกิจกรรมเกี่ยวกับสูบบุหรี่เป็นจุดเล็กๆทำให้เกิดการพัฒนาตนเองต่อไป
ครับ ในส่วนบุหรี่ก็มีหลักธรรมที่สอดคล้องกับทางพระพุทธศาสนา คือบุหรี่คือสิ่งเสพติดหนึ่งในอบายมุขในการรักษาศีลห้าของชาวพุทธ อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ เป็นพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่าโดยความไม่มีโรคสองทาง ทางที่หนึ่งทางด้านร่างกาย บุคคลใดที่รักษาสุขภาพของตนอย่างสม่ำเสมอ เปลี่ยนก่อนป่วย ใช้หลักกขคงกกินน้อย ขขยับบ่อยๆ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ คคลายจากเหล้า ง งดเขาควรบุหรี่ทำให้บุคคลนั้นมีสุขภาพที่ดี โรคภัยไข้เจ็บไม่เบียดเบียน มีอายุที่ยืนยาว ทางที่สองทางด้านจิตใจ บุคคลที่คอยดูแลจิตใจของตนเองให้เบิกบาน ไม่หงุดหงิด ฝึกจิตทำให้จิตใจเข้มแข็งไม่ยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่สุรายาเสพติด หากรักษาร่างกายและจิตใจตามแนวทางเบื้องต้น ก็จะไม่มีโรคภัยมาเบียดเบียน เพราะเมื่อป่วยเป็นโรคจากการสูบบุหรี่ดื่มสุรา ร่างกายยิ่งทรุดโทรมอายุสั้น ในที่สุด ทั้งหลายทั้งปวงนี้ ล้วนเป็นกฎของไตรลักษณ์ หรือที่เรียกว่ากฎของสรรพสิ่งทั้งปวง จะประกอบไปด้วย 1. อนิจจัง ความไม่เที่ยง 2. ทุกขัง ความเป็นทุกข์ และ 3. การดับไป
ซึ่งการขยายผลของโครงการนี้นะครับ คือ 1คือรับการศึกษาดูงานจากผู้แทนสสสที่ดำเนินงานเกี่ยวกับสุขภาพพระสงฆ์สามเณรโดยนำโดยท่านพระอาจารย์ดร.วิสิทธิ์ ทิตวิสุทโธ 2. โดยกลุ่มแกนนำคาดหวังว่าผู้ที่มาศึกษาดูงานจะนำกระบวนการทำงานในโครงการนี้ ไปประยุกต์ใช้กับโรงเรียนในโรงเรียนดอยสะเก็ดผดุงศาสตร์และโรงเรียนบาลีสาธิตวัดสวนดอกนะครับ 3. ซึ่งหลังจากการศึกษาดูงานจากผู้แทนสสสแล้ว กลุ่มแกนนำได้รับงบประมาณจำนวนหนึ่งนะครับ ให้จัดกิจกรรมจากสสสนะครับ ความต่อเนื่องและความยั่งยืน โครงการนี้มีแผนการดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องคือ เป็นโครงการของสภานักเรียนในปีการศึกษาต่อไป และมีการรับสมัครแกนนำอาสาทำโครงการนี้เพิ่มขึ้น ทั้งนี้มีการบูรณาการเข้ากับหลักสูตรสถานศึกษา โดยจัดในรูปแบบของกิจกรรมชุมนุม นอกจากนี้ยังมีแผนที่จะขยายการดำเนินโครงการไปยังโรงเรียน พระปริยัติธรรมในอำเภอฝางแม่อาย โดยวางแผนว่าจะมีการเชิญตัวแทนนักเรียน ของแต่ละโรงเรียนมาจัดกิจกรรมรณรงค์ไม่สูบบุหรี่ ร่วมกับแกนนำของโรงเรียน จากนั้นให้ตัวแทนแต่ละโรงเรียนได้ดำเนินการกิจกรรม รณรงค์ในภายในโรงเรียนของแต่ละ ตนเองต่อไปนะครับ บทสรุปนะครับ ปัจจัยแห่งความสำเร็จคือมีความ พร้อมต้นทุนของโรงเรียนเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เมื่อทันตบุคลากรคืนข้อมูลกับ ปัญหาการสูบบุหรี่ของนักเรียนมายังโรงเรียน จึงสามารถดำเนินการแก้ไขปัญหาได้อย่างต่อเนื่อง 2. กลุ่มแกนนำรับรู้ถึงการเป็นเจ้าของของโครงการ 3. ผู้อำนวยการ โรงเรียน มี เครือข่ายทำงานเกี่ยวกับเครือข่ายส่งเสริมสุขภาพพระสงฆ์นะครับ จึงให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี และ 4 โครงการนี้มีความยั่งยืน สามารถดำเนินกิจกรรมได้อย่างต่อเนื่อง เมื่อได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสสสนะครับ ก็ นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ โครงการนี้นะครับเป็น มีปัจจัยแห่งความสำเร็จ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณคุณหมออรพันธ์จันทานะครับ ต้องขอขอบคุณคุณหมออรพันธ์จันทานะครับ แม้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของงานวิจัยของคุณหมอนะครับ คุณหมอเป็นคนแนะนำให้โรงเรียนส่งโครงการมายังไลออนนะครับ คุณหมอบอกว่า งานนี้เป็นของโรงเรียนนะครับ โรงเรียนเป็นเจ้าของของโครงการ คุณหมอเป็นเพียงผู้ชี้ทางนะครับ ทางโรงเรียนเป็นคน ดำเนินการกิจกรรม และคณะครูเองนะครับ ก็ขอขอบคุณคุณหมอด้วยแล้วกันครับผมขอบคุณครับ ขอจบในการเสนอเพียงแค่นี้ครับผม